สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็มียอดมันสำปะหลังนะคะ ยอดมันสำปะหลังค่ะ <laughs> นี่เลย เอาไปต้มนะคะ แล้วก็ยอดตดหมูตดหมา หรือว่ายอดพาหมหรือว่ากระพังหมนะคะ นี่เลย มิ้นไปเก็บมาเองนะคะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะ สดๆเลยค่ะ วันนี้กินแบบรีบๆนะ ซุปเซิร์ฟก็ไม่มี <laughs> รีบทุกวันผู้หญิงคนนี้ อืม เอออะไรนะ ยอดมัน ยอดมันนี่ต้องต้มกินนะ กินสดไม่ได้นะคะ อืม ประโยชน์เยอะมาก ยอดตดหมูตดหมา เนี่ย จะมีกลิ่นแบบฉุนๆนะคะ ต้องคนที่ชอบกินผักจริงๆอะถึงจะกินได้ ถ้าคนที่แบบว่า เพิ่งฝึกกินผักเงี้ย ไปกินน่าจะกินยาก เป็นวัชพืชที่เขาฟันทิ้งค่ะ แต่มิ้นกิน ไปเก็บมาแบบอ่อนๆเลยอะ ใครอยากรู้สรรพคุณนะคะ Google เขาบอกว่าช่วยเรื่องปวดขาด้วยมินว่ามันไม่เคยปวดขาเลยอะ อืม อืม ยอดอวบมาก มันจะมีพันธุ์ใบเรียวก็กินได้นะคะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ยอดมันคืออ่อนมาก อื ยอดมันนะ ลำต้นมันนะเขาตั้งไว้ใช่ไหมเขาพร้อมจะปลูกอ่ะ มันก็ไปเด่นมามันยอดมันออกตรงอันนี้ไง ช่วงปลายยอดอะช่วง ได้มาแบบอ่อนๆเลย อร่อย ชอบมาก กินแล้วลิ้นดำมาก ดู อวบมากอะทุกคน อร่อย ไม่มีซุปต้องกินน้ำเปล่า พอกลับมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมต้องรีบกินอ่ะไม่งั้นเก็บได้ไม่นานค่ะ วันเสาร์นี้ว่าจะไปบริจาคพวกตุ๊กตาของเล่นของเด็กๆค่ะ ที่บ้านนกขมิ้น คือถ้าเกิดให้เขามารับเองโอ้โหคิวนู่นเดือนพฤษภานู่นเลย ก็เลยเดี๋ยว ต้องขนไปเองค่ะ ไม่มีที่ไว้ละ อร่อย แซ่บ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเห็นผู้หญิงคนนี้ไปลงคลิปของมิ้นนะคะ ช่วยกดรายงานให้มิ้นหน่อยนะคะ ตอนนี้มิ้นเดือดร้อนมากๆเลยค่ะ เขานำคลิปของมิ้นนะคะ ไปลงในช่องทางของเขาค่ะ ปกติทุกคลิปมิ้นจะลงใน YouTube ก่อนนะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้นะคะ ได้นำคลิปของมิ้นนะคะ ไปลงทั้งใน Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ พอมิ้นไปลงในเพจ Facebook ของมิ้นนะคะ มิ้นกลับติดลิขสิทธิ์ว่าลงคลิปซ้ำกับคนนี้ค่ะ ทั้งๆที่เป็นคลิปของมิ้นเองค่ะ แต่มิ้นยังไม่ได้ลง นางชิงลงก่อนเลยค่ะ ตาของผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เขาเป็นสาวพม่าค่ะ มิ้นลองไปสืบดูแล้ว แต่ทักข้อความไปนะคะ เขาไม่ยอมอ่านเลยค่ะ คือเขาพยายามเอาคลิปไปเพื่อได้ยอดวิวในช่องของเขานะคะ ถ้าทุกคนเห็นทุกคนช่วยกดรายงานให้หน่อยนะคะ ถ้าใครรู้จักนะคะ ช่วยไปบอกให้เขาอย่าดูดคลิปคนอื่นเลยนะคะ มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่เสียเวลาดูคลิปนี้นะคะ